ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่กับเกม Raft นะครับ มันเป็นเกมติดแพนะครับ มันคล้ายๆกับเกม Stranded Deep นะครับ อันนั้นมันคือเกมติดเกาะ อันนี้เกมติดแพครับ มาอยู่กันใน part ที่หนึ่งนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆ หาของเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บใบไม้ อันนี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็หาเก็บไปเรื่อยๆ เล็ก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  เก็บเล็ก เออ ถัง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  เอาถังมา เอาไม่ถึงอีก มา ไอ้จอร์ด ผมขอตั้งชื่อฉลามว่าจอร์ดก็แล้วกันนะครับ เก็บมา ถ้าคอมผมไม่แรงนะครับ ถ้าหันไปดู frame rate frame rate อาจจะน้อยหน่อย แต่ก็เล่นได้ครับ ไม้ไม้ไม้ เก็บไม้มา เอ้ย เอาไม่โดนอีก เก็บเก็บเก็บ เออ แล้วสายเชือก เออ เก็บมา ผมก็ต้องสร้างอันนี้ก่อนนะครับ หอกนะครับ เพื่อเผื่อเวลาฉลามขึ้นมากัดแพนะครับ จะได้ป้องกันแพนะครับ อย่าให้ฉลามมันกัดแพออกไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดไว้แล้วนะครับ ไปดูที่ channel ผมได้ ผมสอนโหลดอยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ เกมนี้มันเล่นคนเดียวนะครับ เล่นออนไลน์ไม่ได้ครับโอ้ย ยังไม่ติดอีก ถัง เอาถังมา เออ นี่ ได้หอกมาแล้ว ไอ้จอร์ดนะครับ เก็บมา เก็บมาให้หมดนะครับ เก็บมาให้หมด เก็บ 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 อืม เก็บมาให้หมด ต่อไปก็สร้าง เอ่อ เครื่องทำน้ำนะครับ สร้างสายเชือกก่อน นี่ครับ ที่ทำน้ำ ที่ย่างอาหาร นี่ครับ แล้วก็สร้างคันตกปลาด้วยครับ นี่ ที่ตกปลานะครับ เกมนี้น้ำจะลดเร็วกว่าอาหารนะครับ ไม่ได้ เออ ไม่ได้จริงด้วย มา มา เล็ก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  เล็กมา เฮ้ย ไม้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  อ้าว ไม่ได้ โอ้โห อะไรวะ ได้แล้วครับ เดี๋ยวผม เอ้ย นี่ไง เครื่องกรองน้ำนะครับ เออ ลืม ต้องสร้าง ต้องสร้าง เออ แก้วด้วยนะครับ แก้วครับ อ่า อยู่ไหน นี่ครับ แก้ว สร้างมา ชี้ ตั้งเลย ชี้ ตั้ง ตกปลาสักหน่อย รอให้ไอ้ลูกตุ่มสีแดงๆนะครับ จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ ลุกขึ้นได้ครับ นี่ครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัว เอาประมาณสองตัวครับ นี่ครับ สองตัวแล้ว ได้ง่ายนะครับ เกมนี้ เล่นง่ายครับ ไม่ยาก ใครจะโหลดก็ไปหา ไปโหลด ไป ดูใน channel ผมได้ครับ สอนโหลดไว้ นี่ครับหอก เฮ้ย นี่ครับ ฉลามมากัดแล้วก็แทงครับ แทงครับ แทงครับ แทง แทงไป จิ้ม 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 ไปแล้วครับ นี่ครับ อ่า น้ำ น้ำจะหมด ซวย ไม่เป็นไรครับ มีนะ อ้าว ยังต้มไม่เสร็จอีก น้ำมันจะลดเร็วมากนะครับ เกมนี้ เสร็จแล้วครับ น้ำ ก็ตักน้ำแล้วก็ใส่ต้มอีก เดี๋ยวผมจะทำค้อนนะครับ เพื่ออัปเกรด พื้นนะครับ ฐานของเรานั่นเอง อ้าว ยังไม่พอ ครับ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  ขาด ขาดเหล็กนะครับ ขาดเหล็กนะครับ เดี๋ยวต้องหาเหล็กก่อน เฮ้ยเฮ้ย นั่นนะครับเหล็ก ได้มาแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ เอายังไม่ได้อีก อ๋อ ขาดไม้นะครับ ไม้ นั่นครับไม้ เอาไม่ได้อีก ได้แล้ว โอ้ เชือกเต็มเลย เกมนี้มันจะว่ายลงไปในน้ำได้นะครับ แต่ว่าฉลามมันจะมาหาเรา ถัง ใครที่ชอบก็อย่าลืมถูกกดไลค์นะครับ ถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ของมาแล้ว เนี่ยครับ อัปเกรดบ้านนะครับ นี่ครับ อ้าว ไม้หมด เอามา เอ้ย น้ำ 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 โอ้ ไม่ทันดูครับ น้ำจะหมด ถังมาอีกแล้ว เนี่ยถ้ามาใกล้ๆเราเราก็กดตัว E นะครับ เก็บนะครับ กดตัว E เก็บได้นะครับ ใกล้จะมืดแล้ว อาหารครับ อาหาร เนี่ย ปลานะครับ ปลาเวลาย่างเสร็จมันจะเป็นใบไม้นะครับ เออ ไม่ใช่ มันจะเหมือนกับใบไม้นะครับ มันปลาย่างเสร็จแล้ว ย่างต่อ แล้วก็น้ำ นี่ เออ เอามา เฮ้ย มันมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับ ใกล้จะมืดแล้ว อ๋อ ยังไม่ได้ ใส่เชือก นี่ครับ ครับ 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 มา ขาดไม้อีก นี่ไม้ มัน เกมนี้ก็สนุกประมาณนึงนะครับ ใครที่ชอบก็ไปหาโหลดได้นะครับ อาหาร น้ำ เกมนี้ก็ชื่อเกม Rust นะครับ เอาเออ กินครับ กิน ตกเบ็ด ตกเบ็ดนะครับ ตกเบ็ด นี่ครับ ตกเบ็ดครับ ตกเบ็ด <laughs> รอตกเบ็ด โอ้ใบไม้ใบไม้ ไอใบไม้เนี่ยเอาทำเชือกนะครับ เอาไว้ทำเชือก ย่าง เก็บ ก็เอามากิน กิน โอ้ถัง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  ถังเนี่ยมันจะได้ของดีนะครับ มันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของดีนะครับ มันจะได้ของเยอะนะครับ ตอนนี้มืดมองอะไรไม่เห็น เอาแพ้ไปก่อน เอ้ย ก็ตกเบ็ดไปก่อนครับ ตกปลานะครับ ตกปลา รอนะครับ เอ้ยลงมาแล้ว จับครับ จับ จับ ตอนนี้ได้สองตัวครับ รออีก ได้แล้ว น้ำ กิน ตัก ต้ม กิน ก็ย่าง นี่ครับ ก็รอให้เช้าก่อนครับ เฮ้ย ไอ้หลามมาอีกแล้ว ไอ้หลาม ไอ้จอด แทง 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 เออ แทง แทง แทงไป นี่ครับ เราสามารถสร้างบ้านได้นะครับ นี่ครับ อันนี้กำแพงครับ เฮ้ย แล้วกดตัวไหนให้มันหมุน อ๋อ นี่ไง นี่ครับ สร้างบ้าน สร้างบ้านได้นะครับ ถือค้อนครับ แล้วกดคลิกขวาค้างไว้ครับ นี่ครับ มันจะให้เลือกครับ ว่าจะสร้างอันไหน แล้วก็เลือกไปเลย ก็รอให้เช้าก่อนนะครับ เฮ้ย ใบ ใบไม้ นี่ ออกมา รอให้เช้า เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่เช้านะครับ ครับเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วนะครับ โอ้ ของมาเต็มเลย เก็บ ขว้างสมอ อ้าว ไม่โดนอีก ขว้างสมอ โดนแล้วครับทีนี้ นี่ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะสร้างบ้านกันนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บไม้ก่อน อันนี้เสา เก็บไม้ก่อน เก็บไม้เยอะๆ อ้าว ไม่โดนอีก เวนเอ้ย ได้แล้วครับ เหล็ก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  เหล็กเหล็ก เดี๋ยวเราจะต้องสร้าง ที่เก็บที่ดักของก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ สร้าง สร้าง สองอัน เดี๋ยว ใช้เชือก สร้างแบบรัวๆ เพ เอาสร้างไม่ได้อีก โอ้ อะไรวะ ขาดไม้ โอ้ ไม้มีน้อย ไม้ อ้าว ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก อย่านะ อย่านะ ลงไปเก็บเลย อย่านะไอ้หลาม อย่านะ ไป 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 รีบรีบหน่อย ไป ไป เออ ทัน ทัน ไม่ได้แอมกูเลาะ ไม้ ตอนนี้ต้องการไม้ ไม้ ได้ ได้เหอะ ได้ อันนี้ก็ได้ อ้าว น้ำอีกแล้ว เอาขอตั้งกับดักก่อน เอ้ย ตั้ง ตั้ง ไม้ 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 อ้าว ตั้งตรงนี้มันไปลอยตรงนู้น เนี่ยติดแล้วครับ ก็เก็บ ติดแล้วก็เก็บ ฉลามมาอีกแล้ว เตรียมตัวพร้อมแล้ว ไอ้จอด แทง อ่า อ้าว เอาไม่ได้อีก เฮ้ย ไม้ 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 ต้องการไม้นะครับ นี่ครับ โอ้ ได้มาอันเดียว โอ้ โชคดี ยังได้มาอีก อ่ะ ไม่โดนอีก ตอนนี้คราฟใช้เชือกก่อน เชือก คราฟ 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 อย่างรัวๆ แล้วก็ กับดัก นี่ได้มาอีกแล้ว เล็ก ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก นี่ครับติดไม้มาแล้ว ตั้งเลย ไม้ครับไม้ ตอนนี้ต้องการไม้นะครับ แล้วก็มาสร้าง ต่อไป ต่อไป ต่อ เอาไม่ได้แล้วเอ้ย น้ำขาดน้ำ เอา นี่ครับ ไอแล้วไอแล้วไอแล้ว ไอแล้ว ไอแล้วครับไอแล้วอ่ะ ไปต้มไป อาหาร เหล็ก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 เก็บ แล้วก็ ตกปลาได้ปลามาแล้ว ตกอีก ได้ไหมได้ครับ เก็บมาแล้ว น้ำที่ใสสะอาด มันอยู่ช่องหก นี่ ต้ม ตะขอ นี่ครับได้มาเลย เออถัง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  เก็บถัง ครับใส่เชือกก่อน แล้วก็ครับ นี่ ครับอย่างรัวๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตั้งอันนี้ครับ ได้มาแล้ว ตั้ง แล้วก็ อันไหนอันนี้ครับตั้ง ไม่ได้อีก ดีแล้ว เอามา เออไม่ต้องเก็บก็ได้มันมาติดกับดักเรา เราเก็บอันนี้ ไม่ได้อ๋อยังได้ครับยังได้ ได้ยังเนี่ยยังไม่ได้อีกโอ้ อะไรวะ ครับเชือก น้ำ ตักดิเอ้ย ตักน้ำ ต้ม อ้าวทำไมต้มไม่ได้ ต้ม อ้าว อ้าว อันนี้ไม่ ยังไม่ตักอีก ต้ม เออย่างไป มันก็มาติดเราอยู่ดีนะ โอ้โห ตอนนี้ ได้มาติดกับดักเรา ยังไม่ได้อีก กับดัก อ่ะ ยังไม่ได้ ขาดเชือก โอ้โห นี่ครับถัง นี่ครับเชือก ครับเชือกมา จัดมา กับดักอีกหนึ่งอัน แล้วก็เสร็จ นี่ครับ ตอนนี้เราได้มีกับดักของเรียบร้อยแล้ว รอของมาอย่างเดียวนะ ของมานะ อ้าว ไอ้จอร์จยังไม่มาใช่ไหม เออ ไม่ ต้องการไม้ ได้ไหมครับ ได้ไหม ไม่ได้ อ้าว ทำไมมาทางนี้ เล็ก เล็ก เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเพิ่มกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้สร้างกับดักเก็บของไว้เรียบร้อยแล้ว ฟาร์มไม้ก่อน ของลอยมาเต็มเลย เฮ้ย ฉลาม ฉลามมาอีกแล้ว อ้าว หายไปแพงเลย อ้าว ต้องสร้างอีก โอ๊ะ นี่ อ้าว ทำไมมันไม่ตรงกัน ไม่เป็นไร ของมาติดอีกแล้ว นี่ น้ำ อ๋อ น้ำมาต้ม ต้มซะ ไม่ ลอยไปไหน ไม่ได้ โอ้ ไม้ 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 ไม่ได้อีก เออ โชคดีที่ยังได้ใส่เชือกมา เออ เหล็ก ใกล้จะมืดอีกแล้ว มา ไม่ได้อีก เก็บมา ไม่ได้อีก ยังไม่ได้ก็ปล่อย ปล่อยไปเถอะ เอา เอา เก็บทีเอ้ย เก็บทีเอ้ย เก็บ เออ เออ มันเปลี่ยนได้นี่หว่า เปลี่ยนด้านได้ เปลี่ยนด้านโดยกดตัว อาร์ นะครับ ตัว อาร์ เล่นไปสอนไปนะ นะครับนะ เก็บมา อ๋อ จะมืดอีกแล้ว เก็บมา ใกล้จะมืดอีกแล้ว ครับคลิป คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ